เออผิดสัญญาเขาบอกว่าพาเขาไปดูข้างบน
อ๋อ เอออันนี้เข้ามานะคะก็จะเป็น
บันได
แบบนี้ที่เราจะไลฟ์กันตรงนี้แต่ตอนแรกอ่ะคือมันยังไม่มีอะไรเลยเป็นโล่งๆซึ่ง
แบบนี้ อ่า อ่า
โซฟาเพิ่งมาเมื่อเช้า
แล้วเมื่อเช้าโทรมาบอกว่า เขาจะ built-in ให้เบิร์ดทุกหลังหลังพี่น้องก็คือบริเสียเงินจากบาทเลย
ขึ้นมากัน
นี่นะครับก็ไม่มีอะไร
มีสามห้องนอน คือถามว่าทำไมเบสรู้เพราะเบสมาถึงก่อนหรือเบสก็ เปิดห้องละ
อ้าวคุณเบสรีวิวเลยครับ
ก็จะเป็นห้องนอนเล็กสองห้องนะคะแล้วก็ห้องนอนใหญ่อันนี้อันนี้ห้องนอนแรกเป็นแบบ
มีห้องน้ำเป็นตัวไหมครับคุณ
ห้องนี้ไม่มีห้องน้ำ
คุณรู้ได้ไง
เออมีว่ะมีว่ะ
เอ้า
มองไม่เห็นนี่
เออ
นี่ห้องน้ำในตัวทุกห้อง
เปิดไฟยัง ใช่
นี่นะคะ
เชิญเลยครับคุณรู้คุณรีวิวไปเลยครับ
แล้วก็ห้องที่สอง อันนี้คือ
คือเขาจะมีวิวอะไรอ่ะข้างหลัง
ห้องนอนที่สองก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ
<laughs> เออ
ห้องน้ำในตัวอยู่ตรงนี้
อ๋อเออเลิศมีห้องน้ำในตัว
แท มีห้องน้ำในตัวทุกห้องแล้วก็ห้อง
ทุกห้องครับ
master room
ที่โดนยึดไปแล้ว
follow me follow me follow me ทางนี้ ซึ่งหนูอยู่มีใครอยู่ไหมนะ
ก๊อกก๊อกก๊อก
แม่อยู่อ่ะ
เอาแม่อยู่นี่
ขออนุญาตมาถ่ายคลิป
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแม่มาอยู่ห้อง master ได้ไงนี่
เอาแม่จองห้อง master bedroom
ก็ฉันอยู่ห้อง master
แม่มาจองนี่ได้ไงนี่
คือที่เบสมาห้องนี้อ่ะเพราะว่าเอ่อตรงเนี้ยเขาเห็นหน้าบ้านกระจกเนี้ยเห็นหน้าบ้านเบสก็จะได้รู้ว่ามีใครมา
อ๋อ เอาวันนี้แม่ก็มาเหรอ แม่มาเฝ้าแม่ไป
มา
เอ้า
ได้พักผ่อนอยู่บ้านเหรอ
ก็ต้องมาแล้วเนาะ
มาสิคะ
แม่กับพักผ่อนแน่มาเฝ้าลูกสาวเห็นนั่งขากหลาย
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็มาเฝ้าซะเนาะ
เอาแม่นึกว่าแม่จะนึกว่าแม่จะแบบว่าอยู่บ้านพักผ่อนไง
มีค่าเท่ากัน
เอาวะทำไมมา
คือจะอยู่ไหนก็ก็อยู่ในห้องเหมือนเดิมห้องแอร์เย็นๆนั่ง
อ๋อเหรออ๋อโอเคเป็นห่วงคุณแม่ไง
ไม่นั่งก็นอนเองใช่
ใช่เพราะเพราะสุดท้ายแม่ก็อยู่ห้องนี้ เราก็ทำงานข้างล่าง
อ่ะเอ๊ะ
อืม
อ๋อเอ๊ะ
ใช่ อ่ะเราดูไหมห้องนี้ก็จะกว้างหน่อย
อ่ะไปดูเลยครับคุณ
ตรงนี้ก็คือเสื้อผ้าที่เพิ่งเอามาให้หนูใส่นะคะ ก็เลยมาแขวนไว้ตรงนี้แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ได้
แท้แดน
ซึ่งเสื้อเสื้อเสื้อก็คือมาอยู่ตรงนี้
เสื้อคุณก็อยู่ในห้องเอ้ย
ลืมเก็บเสื้อคลุมขอโทษค่ะ
เก็บเลยครับ อันนี้ห้องน้ำไงพี่น้องเป็นห้องน้ำแบบ
นี่
อะไรยังไง ข้างหลังมันเป็นคลองแบบเขาเรียกว่านี่ไงฟิวเจอร์ ถ้าแดดเห็นไหมนะเห็นหลังคาไหม
ไหนอ่ะ
นั่นแหละราคาใหญ่นะ
ฮะ
ดูดิไม่เห็นตี
ไกลอยู่เด้อ
เออก็ไก่อยู่
น่าจะขับรถไปนิดเดียวเมื่อกี้
ใช่
แป๊บเดียว
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกที
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับข้างหลังเขาไปภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรข้างหลังเนี่ยแบบเนี้ย
น้ำคลองเหรอ
ชุมชนเหรอ
ชุม ชุมชน
อืม
แล้วเวลาน้ำท่วมไปไงเขาก็จะไปกับน้ำเหรอ
แล้วภาษาฟินแลนด์เรียกว่าอะไร
เขาคงไม่ไปหรอก
ชุมชน
ชุมชนริมคลองปะ
เอออ่ะ
ชุมชนริมคลองไห่
ใช
มอืมแต่ feel เขาดีนะ เนี่ยจะทำผมจะต่อเติมขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบเอาไว้ไลฟ์สดเป็น feel ข้างหลังแบบนี้ เป็น feel เวลาคนขี่เรือผ่านก็จะเห็น
หมายถึงว่า
งงไหมเนี่ยเนี่ยเราก็จะต่อเติมขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเวลามีชั้นลอยออกไปมันก็จะเป็นแบบ เห็นวิวคลอง
คล้ายๆว่าเป็นดาดฟ้า
ใช่แม่
อ๋อ โอเคเธอใช้ภาษายาก
ทำไมถึงเข้าใจยากมากแบบสิ่งที่เราพูดเข้าใจไม่ได้สักอย่างแล้วเราต้องภาษาอีสานบางอย่างกับว่าเข้าใจ แต่ให้ตื่นแล้วกับโบหูให้ตื่นแล้วกับโบหูจัก
ภาษาเธอมาอะ เธอถามคนในคอมเมนต์เขาเข้าใจปะต่อเติมขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้เห็นเรืออย่างนี้ก็งงว่าต่อ
ยกขึ้นมาเป็นชั้นลอย
ก็คือทำดาดฟ้า
เชิญครับเชิญแล้วชอบเฉียงกันตลอดเวลาตั้งแต่
โอ้ย
ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์
แล้วยอมไหมล่ะคำถาม เถียงแล้วยอมไหมแค่นั้นแหละ
ไปไปไปเราเริ่มกันเถอะ
ไม่ยอมก็ได้ไหมล่ะพี่มันก็ไม่ได้ไง
เราเริ่มกันเถอะ ใครเริ่มไม่เริ่มไม่รู้หนูนั่งละหนูพร้อม
เอ้า แล้วผู้ชายหนูไปไหนอ่ะ
<laughs> อยู่ข้างบนค่ะ
อ๋ออยู่นี่
แท็กแท็กสวัสดีครับ
เขาเถียงกันก็เลยถามเถียงกันแล้วยอมเบสไหมเขาก็เลยบอกว่าไม่ยอมก็ไม่ได้ไหมล่ะ
แท็กแท็ก
อ๋อเหรอเขานินทาหนูเหรอ นินทาหนูเหรอ
ให้สลับไหมนี่
ไม่
สลับไหม
อย่าสลับนะไม่อ๋อสลับให้หน่อยพี่กล้องหน้าให้หน่อย
อืม เออว่ะ
เธอกินแก้วน้ำเขาหรือเปล่า
แกน้ำหรอปะเนี่ย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนของเธอของฉัน
นั่นสิ <laughs> กลับได้ไหมพี่
น้ำอะไรกันมา
น้ำเปล่า
ผมก็น้ำเปล่านะพี่ ผมไม่มีน้ำอะไรที่น่ากลัวหรอก ทุกคนบันผมมันกับเป็นซีหลานมันไม่มีอย่างมันเป็นมาเปล่าๆเราจะตั้งไงดีอ่ะ
สวัสดีสองหมื่นห้าคนดูนะคะ
นี่หรอ
โน้ก็ไม่มันต้องต่ำอีกป่ะเพราะว่าถ้าเวลาวางของมันต้องวางที่โต๊ะนะมันจะไม่เห็น
หรอ
เอาอย่าต่ำอีกต่ำต่ำกว่านี้
ชาดาม
อีกได้ไหมเพราะว่าวางของที่โต๊ะ
ผมขอทุกคนแชร์ได้ไหม
บิ๊กเอาลงอีกได้ไหมไม่ได้แล้วว่ะได้เท่านี้ว่ะ หรือมันต้องมีแท่นอะ เวลาวางของมันจะเห็นได้ไง
แป๊บนึงมา
อ่ะสมมติ
อันนี้ได้ป่ะพี่ระวังตรงนี้ได้ป่ะ
สามารถเปลี่ยนอันนี้ได้นะจะได้แบบ
กลัวมันไม่มันไม่เห็นไงพี่
ยังไม่เห็น
ผมผมทำให้
ใช่มันไม่เห็นสินค้า
คุณอยู่เฉยครับผมทำให้ครับ คุณเบสอยู่เฉยนะครับ กรุณาอยู่เฉยๆได้ไหมอ่ะอุ้ย ไม่จ่อป่ะพี่น้อง
บิ๊กหน้าฉันหลุดทางนี้หน่อย อะไรอะ
หนารถก็บ่ได้แม่
ยังไม่ได้เริ่มไลฟ์เลยก็เริ่ม
ได้ไหมเธอได้ได้ไหม
ผมเอานะ
โอเคเราจะวางของตรงนี้ถูกไหม ถูกไหมคะบอส
ถูกครับผมลงอะไรไปหนึ่งให้ซีมาดูก่อน
เฮ้ยหน้าสวยหรือเปล่าอะ
สวย
เธอเธอขยับกล้องมา
โอเค
ถอยหลังมานิดนึง
ดูดิเราจะแยกยังไง
เหมือน
แยกออกไปเหรอแยกเองให้ออก
แต่ กินน้ำแก้วผิดไปแล้ว
เหมือนกันหมดเลยวะ
พอเบสมาเบสเดินมาตรงนี้
ใครกินผิด ไม่หนูกินถูก
เฮ้ยแต่มันมีน้ำแข็งปะ
ตรงนี้ หนูไม่มีน้ำแข็งโอเคงั้นเธอใส่น้ำแข็งตลอด
ทำไมมันเย็นอ่ะ
งั้นเธอใส่น้ำแข็งตลอดจะได้จำได้
แล้วมีแต่น้ำแข็งให้เรากินอะไรอ่ะ
ก็เติมน้ำสิ
ได้ไหมพี่
ขอใครเติมน้ำได้บ้าง
อ่ะเธอดูเธอดู แป๊บนึงนะคะกำลังจัดกล้อง
ได้ไหมครับพี่
เติมน้ำไหมเติมให้
แป๊บนึงนะคะขอ
ผมไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่
เติมค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอาน้ำให้
ผมขอหัวใจหน่อยได้ไหมครับ พี่น้องผมขอหัวใจได้บ้าง ขอหัวใจหน่อยได้ไหมครับขออ่านคอมเมนต์หน่อยได้ไหม ภาพเสียงชัดเจน
หรือไม่เอาไว้นั่นใช่ป่ะแล้วเธอก็อ่านคอมเมนต์เครื่องฉันไป
ไม่มันผมเห็นผมเห็นผมเห็น
ไปกินน้ำหนัก
ได้ครับ
หรือว่าเธอจะอ่าน
มันกินแล้วเป็นอะไรพี่มัน
เธอจะอ่านคอมเมนต์เครื่องเธอ
ไม่น้ำเปล่าก็มีไงเผื่อเธอจะน้ำเปล่า
สวัสดีผมโอเคผมโอเค
เราจะอ่านคอมเมนต์เครื่องเธอ
ใช่
พี่ยุ้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอ่านให้เราสายตาดี เราอ่านได้
มองเห็นหนอไกลนะ
เห็นดี ไม่จะไม่เห็น
น่ารักน่ารัก
ผมมองเห็นพี่
หนูมองไม่เห็น เออ
เธอ
ผม
เนี่ยสายตายาวแล้ว
อย่ายุ่งเขาเถียงกัน
เนี่ยสายตายาวหนูใส่คอนแทคเลนส์
วันนี้เราต้องอยู่แปดชั่วโมงเธอ
อ๋อเราห้ามโอเคเราต้องสามัคคีกันต้องขายของ เราต้องเสิร์ฟใช่ไหม
ผมสามารถขี่อยู่แล้วมีแต่เขา จัดการผมทุกวันจะไม่ยัง บ่นตั้งแต่ทางเข้าตั้งแต่ทางออกว่าเราตื่นว่าอะไรว่าเราโทรตามหมอ
ก็เธอ
ก็โทรเช็คว่าตื่นหรือยังแล้วเราก็มาจากบุรีรัมย์ไง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตัวเองก็อยู่กรุงเทพมันก็รถติดแล้วมันอยู่จะ
จบอ่ะจะได้ไม่ต้องบ่น
เอาตรงนี้ก็ได้แล้วตรงนี้ แล้วก็เป็นฟิล์ม
เกะกะ
สวัสดีครับทุกคนหัวใจหน่อยได้ไหมครับวันนี้รับชมจากจังหวัดไหนบ้างขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ได้ไหมขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ได้บ่พี่น้อง ไม่ใช่เออ
ชมจากเกาหลี
วันนี้มันอะไรอ่ะวันนี้มันอะไรวันธรรมดาเหรอ
안 녕하 세 요
อ๋อ
감사합 니 다 사랑 해 오빠 언니 배고파
ลูกข่อยไปโรงเรียนตัวนี้ลูกข่อย คอเรียกอีกแล้ว ส่วนปาการสวัสดีครับ มือนี้บอกเลยว่าสินค้าเขามีจะ หลายเนาะ
เห็นแล้วถ้า ระดับเนี้ยบอกอ่านเอาจาก
เห็นแล้ว ไม่ดูตรงนี้สิเวลาอ่านมันคนจะได้แบบว่า
เยอรมัน ไต้หวัน
แต่ว่านี่เขามีอ c เซสซอรี่เยอะนะเราไม่มีอะไรเลย
ทำไมไม่ใส่ล่ะ
ไม่มีเราเป็นหนุ่มบ้านๆแบบ ลูกทุ่งหาเช้ากินข้าว
อำนาจเจริญบุรีรัมย์ ระยอง เชียงใหม่เจ้าโคราช
จริงๆวันนี้เรามีชุดกี่เรามีชุดใส่หลายชุดเนาะตอนเย็นเราไปลอยกระทงแล้วไม่ใช่หรอ ลอยตรงไหนนะคลองข้างหลังนี่หรอ
มีค่ะเราสามารถเนรมิตมาให้
จริงดิแม่เราจะไปลอย
เย่ ไม่เราสามารถเนรมิตมาอยู่ในบ้านได้เลย
หลังบ้านกว้างขนาดนี้
เราจะเอาคองมาอยู่ในบ้านได้ยังไง
หรือหรือเราทะข้ามข้ามกำแพงไปคลองหลังบ้านเลย
เดี๋ยวเราทำให้
ค่ะ
เราทุบกำแพงลงเลย
เราเจาะเจาะกำแพงเลยปะ
ก่อนจะไปตอนคืนเราเอาตอนนี้ก่อน
โอเคครับมา
ตอนนี้ลูกค้ารอเยอะละ
มาเมื่อเนี่ยเขามีอย่างแน่ <coughs> พี่น้อง
เราเริ่มเลยไหม
อ่ะเราจะมาดูศักยภาพ
อ่า
พี่บวยเราจะมาดูศักยภาพสองคนนี้ว่า จะขายภายในกี่ วินาที
เอา
เธอเข้าไหม
อ่ะถ้าถาม
พี่เฟิร์น
ถามลูกค้าว่าพร้อมไหม
ลูกค้าพร้อมไหมครับ
ทุกคนค่ะไม่ต่อให้พร้อมไม่พร้อมขออนุญาตเริ่มเลยเพราะตอนนี้เจ้าของแบรนด์หลายแบรนด์มานั่งรอกันเยอะแล้ว
อืม
หนูก็เกรงใจนะคะเราอยากให้ทุกคน ไม่อยากให้เขารอนานมาก
ดีมากครับคุณเป็นคนดีมากครับ
ใช่ค่ะ อะไรที่เราก็เล่นไปด้วยขายไปด้วยนะคะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์กันมาเรื่อยๆเดี๋ยวหนูจะอ่านเดี๋ยวหนูจะพยายามเล่นให้ตลอดนะคะ
ทุกคนคิดดูว่าผมอ่ะ
แต่ว่าให้เจ้าของแบรนด์ได้เข้ามาเพราะเขารออยู่
ผมอ่ะเอาชุดลอยกระทงมาจากขอนแก่นผมแบกผมแบบว่าต้องหอบมาจากขอนแก่นนะ เพราะไม่ต้องให้เขาหาเขาถามว่าชุดอะไรบ้างวันนี้ชุดอะไรบ้าง คือไม่ได้เตรียมให้ชุดแต่ว่าชุดนี้ก็ อาจจะ
มันจริงๆอ่ะคือมันมันไม่ต้องมีกางเกงจริงๆแล้วมันคือมันเป็นกระโปรงแต่ว่า
<laughs> อ๋อ อ๋อด้วยความนั่งนานนั่งนานเนาะ
มันมันสั้นค่ะบอส ก็เลยต้องเอากางเกงสีดำมาใส่กันโป๊นะคะ โอเค
พี่น้องเมื่อนี้ พ่อสมรักไม่มาเหรอ
เดี๋ยวตามมาค่ะ พ่อไปคุยธุระแป๊บนึงโอเคเราจะเริ่มจากอันนี้
พ่อจะมาใช่ไหม
อุ๊ย ถ้าเริ่มจากอันนี้แม่ต้องมีกะละมังแล้วเสื้อ